ดูสิคะ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Little Food และนี่เราจะมาทำโถส้วมกันค่ะ นี่ค่ะ ก็มาแกะกันเลยนะคะ วันนี้เราได้สีเขียวค่ะ มีสติกเกอร์ด้วย แล้วก็มี สีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ มีหลอดด้วย เราจะมาแกะอันนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ